มาครับ มาพบกับเกมหมากรุกไทยออนไลน์นะครับผม วันนี้เป็นเกม สิบ นาทีนะ พบกับคุณเชม้าทองนะครับ คุณเชม้าทองนี่แต้มพันหกยี่สิบห้านะ ทิมไหม ยังไม่ทิมนะครับ นึกว่าจะทิมเบี้ยสูงนะ อ้าว เบี้ยก้ามปูเหรอ มานี่ นะครับ มาขึ้นไปนู่นเลยนะจ๊ะ อืม เหมือนเขาจะรู้จังหวะนะครับ มานี่ครับ ปูไปเลยนะครับ สามเบี้ย หลบมานี่ โอ้ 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 เหมือนโคนเรามันจะขาดนะครับ มาผูกไว้ก่อนแล้วกัน ไม่สนนะครับ ปิดบ้านตรงนี้ไปเลยนะครับ อืม เราต้องการปิดนี่บ้านเราไง ปิดบ้านตัวเองนะครับ ผมก็ทิ่มทางนี้ไป เดี๋ยวซ้อนเรือเลยนะผมอะนะครับ อืม ฮันแน่ โยกย้ายหลายจังหวะนะ ผมซ้อนเรือแล้ว อ่า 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 แล้วก็ดูทีท่าก่อนครับ เขาจะทำอะไรต่อ อืม อันนี้นะครับ ให้เขากินไปนะ เหมือนผมจะเดินช้าไปนิดนึงนะ อ๋อ ผมว่าเรือไปหลบไง แต่จริงๆก็กินได้นะ เดี๋ยวผมกินตัวนี้ก่อนนะ แล้วค่อยกินได้นะ เขาต้องรีบกินแล้วครับ เพราะว่า เขารู้แล้วว่ามันทำอะไรต่อไม่ได้ เพราะเมื่อกี้ผมก็กินเปิดตรงนี้ไปก่อนก็ได้นะครับ แล้วผมก็แลกเรือไปเลยนะ สองลำ แล้วผมค่อยกินตรงนี้ได้นะครับ คิดช้าไปอะครับ นะ คิดช้าไปไม่เป็นไรนะ อย่างนี้ก็ได้ อืม ค่ะ กินค่ะ กิน กินค่ะ กินนะครับ กินครับ <laughs> โอ้โหเดินมาอย่างนี้ไม่ต้องเลยนะผมกินทันทีอ่ะเอออยู่ดีก็มาให้กินสองนี่ผมกินทันทีนะครับงงไหม ไม่งงใช่ไหมครับอืมต้องกินนะครับ อ่าแล้วจะนี้ขึ้นยังไงอะคะเนี่ย อ๋อไล่ไล่ม้าเรานะ เขาจะไล่ม้าตัวไหนเราล่ะ ไล่ม้าตัวนั้นเราล่ะครับ เรา ไม่สนได้ไหมอ่ะอืม หืม เดี๋ยวเรากินระเบิดตอนแรกนี่ไปเลยนะ ดีไหมดีไหมนี่เราทางนี้ก่อน ทำไมครับผมว่านี่สิครับ มาคิดอะไรอยู่นะ อ๋อ ถ้าอย่างนี้เลยนะครับ นะครับ กลับมาเหมือนกันครับ ให้เขากินสองตอนนู้นไปนะ ได้ไหม ให้เขากินสองตอนนู้นไป เขาไม่กล้ากินหรอครับ ถ้าเขามากินมานี่ ใช่ไหมผมเอาเบี้ยกินนะครับเขาเรือมากิน ผมกินเบี้ยตัวนี้นะนี่ เบี้ยหน้าขุนเขาเนี่ย แล้วงานอาจจะงอกได้นะครับ นั่นแน่ บอกว่าไม่กล้ากินนะครับ คิดดีมากเลยนะแต้มเขานี่ ถ้างั้นผมไม่ซ้อมแล้วครับ ผมมานี่เลยแล้วกัน อืมทะลุทะลุครับทะลุ ผมกินนี่ครับ ให้กินตรงนู้นไปเลยนะครับ ไม่เป็นไร นะ นี่เขาเอาขุนกินนี่ผมแทงโคนเลยนะ เออ เอาเนี่ยครับ แทงโคนเลยนะ ยังไงผมก็ได้กินโคนสองตัวแล้วว่ะ ตัวหนึ่งต้องมีนะครับ คุณเชนนี่แก้หมากดีนะครับผม ไม่มีปัญหาครับ อืม ผมก็กินตบให้หมดแล้วครับตรงเนี้ย ไม่เหลือไว้นะ <laughs> ถ้าปิดลูกผมก็มาปิดลูกเลยนะ อืม นะครับ โคนนะครับ โคน โคนเอาไงครับ โคน โคนต้องกินนะครับ ถูกครับผม ไม่กินเดี๋ยวเศร้านะ อ่า เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเราหงายเลยดีกว่านะ หงายนะครับ เพื่อที่จะมาผูกตัวนี้ไปอีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ไล่ม้าไปเลยนะ ไล่ม้านะ ไล่ม้า โอเค ม้ากับตาเดิมนะครับ มาลุกตาล่างเราได้ ลุกไม่ได้ ลุกตาล่างเราขึ้นนะครับ เราขอกินเบี้ยตัวนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ อืม ชีวิตจะดูวุ่นวายจังเลยนะ ให้กินไปเลยไหม นะครับ เขาไม่กล้ากินหรอครับ เขาจะกล้าไหมอ่ะ เอาดิ นี่ ผมเดินมานี่ด้วยไงครับ เชิญกิน <laughs> เชิญรับประทานนะครับ เอ๊ะ ทำไมเขาคงแปลกใจ ทำไมผมให้กินวะ เหมือนเขาจะรู้แล้วนะครับ มันมันเป็นตาจนนะครับ ขยับเรือหนีขึ้นมาข้างบนนี้ไม่ได้นะ ให้กินตัวนี้ก็กินนะครับ ผมก็ไม่หงายอย่างนี้มา ถ้างั้นไม่ต้องกินกันเลยนะ แล้วเอา อื้อหือ เป็นเบี้ยเยอะนะครับ ไป หงายไล่ม้าไปก่อนนะถ้าอย่างนั้น ม้าจะไปไหนอ่ะ ผมเดินอย่างนี้ได้ไหมอ่ะ ผมกินนี่แล้วกันครับ กินครับ ไป มานี่อ่ะจนนะครับ เอายังไง กลับไปไหม ไม่สนนะครับ ผมลุกขอลุกก่อนแล้วกัน โอเคแล้วครับผม มาครับ มาชมเกมที่สองนะ เกมเมื่อกี้ อ่า จบไปแล้วนะครับผม อันนี้มันยังมีเวลาอีกนะครับ ผมก็เลยมาเล่นเกมที่สองนะครับ พบกับคุณ บี ที อะไรครับเนี่ย บี ที พี อะครับ หนึ่งเก้า อืม เป็นรหัสอะไรสักอย่างนะ แต้มพันหกยี่สิบเก้านะครับ อ่า คุณ พี ที ขึ้นมาโยงขวา ขุนวังนอกนะครับผม ผมว่ากดทางนี้เลยนะ นี่ครับ เปิดบ้านไปให้หมดเลยนะครับ กินครับ กิน กินด้วยนะครับ กลับมาครับ แทงก็แทงไปครับ ไม่ได้ใส่ใจนะครับ ไปครับ เราถนัดเจาะอยู่แล้วนะครับ <laughs> เราถนัดเรื่องเจาะนะครับ กินครับ ทิ่มเข้าไปครับ จะมาลุกฆ่าเราไม่ได้นะ โอ้เอาตายแล้วกินตัวนี้เราเหรอ อืม ได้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  ดีมากครับ หืม ชะงักงึงเป็นทั่วขนาดหนึ่งนะครับ แต่ไม่ใช่ปัญหานะครับ เขาต้องลงกับหมา ลงกับโคนผมนะ ใช่ไหม อะไรครับเนี่ย หืม ต้องการอะไรอย่างนั้น ต้องการจะอะไรครับ ต้องการจะซ้อนเรือไหม โอ้โห บุกดีมากเลยนะ กลับมานี่ก่อนครับ ไป ไป มามันขึ้นมาอีกตัวแล้วนะ ไป ปิดบ้านเลยแล้วกันนะครับตรงนี้ เหมือนจุดยุทธศาสตร์มันจะอยู่โซนนี้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องแก้จังหวะดีนะครับ ตอนนี้เขาก็มากดอะไรใดๆแต่ตรงนี้ไม่ได้นะ อืม ซ้อนเรือแล้วนะครับ ซ้อนเรือเราก็ค่อยๆหลบนะ อืม เดี๋ยวซ้อนเรือเราหลบก่อนนะ ไม่ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะนี่ผมเดินตรงนี้ก่อนนะ อืมเดินดีมากเลยนะครับ คุณ บี ที พี นะครับ เราต้องป้องกันให้ดีๆก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้ารั่วหลุดมาตรงไหนแล้วก็จบเลยนะ เกมนี้นี่จบเลยนะครับ อืมตรงนี้ก็ทำอะไรเราได้ไหม ไม่ได้นะ เอ้าโห แหมช่างรู้จริงๆก็กินเบี้ยตรงนี้เรานะ ใช่ไหมกินก็กินเลยครับ กินสองกินสามกินสี่กินเลย นะ โอ้แต่ม้าเราก็ขยับไม่ได้นะครับ ลืมไปว่าม้ามันไอ้นี่นี่หว่า ตายละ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  ลืมดูนะครับ ผมทิ่มนี่เลยนะครับไล่ม้าไป ไอเบี้ยตัวริมนี่ยังไม่ใช่ปัญหาของเรานะ นะครับเนี่ยเขาต้องหนีมาละเดี๋ยวหนีมาก็ เสร็จผมนะ เขาถ้าเกิดเขาเอาเรือลุกมาใช่ไหมครับ ผมลงตาล่าง ผมลงตาล่างนะแม่ มันก็มันก็ไม่ค่อยดีนะพูดถึงนะ ใช่ไหม ผมไม่กินเบี้ยตัวริมกันเลยแล้วกันนะครับ ทีนี้เราอาจจะยังทำเป็นไม่สนใจอะไรใดๆก่อนนะ นะครับเดี๋ยวเราค่อย ค่อย หงายนะเดี๋ยวเราเอาโคนกินก่อนนะแล้วเราค่อยหงายจริงๆเนี่ยเราแทง เนี่ยนะครับเราแทงเบี้ยไป หงายนะครับก็ไล่โคนเข้าไปในตัวนะ แล้วพูดถึงอันเนี่ยเราก็ได้กินเม็ดนะ แต่ประเด็นเดี๋ยวเขาจะมาลุกตรงนี้เราไงฮะเนี่ยเนี่ยขุนมันรอท่าอยู่เนี่ย ที่เขาเหมือนจะรู้นะ เขาเหมือนจะรู้นะครับผม ผมกินตัวนี้ไปก่อนละกันนะ อืมคราวนี้เดี๋ยวผมขยับนี่แล้วนะ อืม เกมนี้ตึงนะครับตึงนะครับ เอาละอยู่ที่จังหวะเนี้ยเนี่ยช่วงเวลานี้นะครับใครจะพลาดนะครับ ใครจะป้องกันได้ดีกว่ากันนะครับ เออผมว่าแล้วเขาต้องมาทางนี้นะพูดถึงนะ ผมให้เขากินไปเลยนะ ได้ไหมเขาก็มาลุกเราอีกนะพูดถึงนะ เนี่ยผมหงายนี่ไปเลยนะครับ เอออย่างนี้กันไปเลยนะ กลับไปกินไหม <laughs> งง <laughs> กลับไปกินไหมครับ อืม กลับไปกินถูกแล้ว เสร็จแล้วผมไปตานี้เลยนะ เออ คราวนี้นี่ เขายังขยับไม่ได้แล้วนะ โคนเขาขยับไม่ได้แล้วนะครับ เขาต้องกินนะครับ ถ้าไม่กินก็ เศร้าใจเลยนะครับ บอกให้ โอเคนะ ลุก ลุกเราได้ไหม ลุกไม่ได้นะครับผม ลุกเราไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะ จะมาจับตานี้เราอีกนะ ถ้าเราหงายไปอ่ะ เอามานี่ก่อนครับ มานี่ก่อน เปิดลุกไป ไปครับ กดไว้ก่อนครับ อืม ลุกไหม ลุกใช่ไหม ลุกปิดครับ นี่ครับ ผมกินนี่ก่อนเลยนะ อาจจะดูงงนะครับ ผมต้องกินก่อนนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวโคนเขามาลุกได้นะ เพราะไงมันมีเรือร้อย ผมกินอยู่อีกตัวนึงตรงนั้นนะครับ อืม ถ้าเขาถอยเรือไปผูกก็ไม่เป็นไรครับผมก็กินเรือเลยแล้วผมก็ลุกคาดต่อไปอีกทีหนึ่งนะ ให้กินนะครับ ให้กินกินนะครับ หงายลุกไม่ได้นะครับ เดินตัวอื่นที่ไม่ใช่ลุกกับเรือนี่ผมลุกคาดกินเรือนะ อ่ามาเดินตัวนู้นนะครับผมลุกก่อนเลยแล้วกันนะครับ เออเขามาพาดปลายกระดานนะ มานี่ครับ ม้าเดินไม่ได้นะครับอ๋อเดินได้ทางนั้น ลุกเราใช่ไหมครับลุกก็ลุกนะลุกก็หลบนะ ให้เขากินเบี้ยไปนะทางนั้นนะ ใช่ไหมผมมานี่แล้วกันครับ หมดเวลานะอืมผมเพิ่งใช้เวลาไปเจ็ดนาทีเหรอครับเนี่ย ใช้เวลาค่อนข้างเยอะนะ <laughs> ค่อนข้างน้อยนะครับไม่ใช่เยอะ อ่ากินไปเลยนะครับ อ่าเสร็จแล้วเราก็หงายนะ อืมมานี่ครับ เดินไม่ได้นะครับอ๋อหงายได้ตัวหนึ่งนะ หงายมาผมจับกินเลยนะครับ บอกให้ อืมหมดเวลาแล้วครับ โอเคนะครับผม